อยู่ทดสอบ2 5 2 นาทีกันลูก
ชั้นเดียวเลยสองชั้น
สองลูกข้างบนก็
ไอ้น้ำมนต์จะไปอยู่ข้างบนป่ะล่ะ
ข้างบนหรือข้างล่าง
จองชั้นไหน
บนราคาเหรอ
ไม่ชั้นสองอ่ะ
น้ำมนต์จองชั้นไหน
พี่โอมข้างล่างน้ำมนต์ข้างบน
มันมีชั้นกลางสิ
ไอ้มีชั้น
ฮะ
มีชั้นบนชั้นล่างมีชั้นกลางเลย
เอาโอ้ยลูกผมว่า
ชอบชัดกลาง
ไม่จะเอาชั้นบน
เอาแล้ว
แต่ฝนตก
มาแล้วน้ำมนต์เอา
น้ำมนต์จองกันเท่งแล้ววันนี้
น้ำมนต์ข้างบนแล้วพี่โอมข้างล่างแล้ว
เอาแล้ว
ละเด้บาทนี่เนี่ย
แต่ถ้าฝนมันตกก็กลัวน้ำมันหยุดลงมา
ไม่อยากลูกใส่หลังคาลูกเอ้ย
มีหลังคา มีหลังคา
โอ้ยวันนั้นมันหลังคาบ้านไม้เต็มเลย
แสดงว่าลูกไม่มั่นใจในฝีมือพ่อเหรอลูก
ก็วันนั้นมันก็มาแล้วรอบนึง
นะลูกโอ้ พ่อลูกกลัวน้ำหยดนะถ้านอนชั้นบนมันต้องดีๆหน่อยนะ
ไม่เป็นไรลูกเรามีถังรองครับ
วันนั้นนี่ทุกซอยเลยทุกซี่เลยบ้านเลยฝนตกที
กำลังใจหดหายไปเลย
ลูกพูดอย่างนี้กำลังใจพ่อหายนะลูก มันต้องมั่นใจว่ามันจะไม่รั่วลูก
มันเหมือนจะดีแต่มันรั่วเฉย
มันรั่วเฉย เดี๋ยวมันเหมือนจะดีแต่มันรั่วเฉย
เอาแล้วลุงเขาจองแล้วคนละชั้นแล้ว
เอาลูกชายจองคนละชั้นเหรอเด้อ
น้ำมนต์ชั้นบนพี่โอมชั้นล่าง บันไดโค้งขึ้นลูกโอ้โหเลยนะ
ทางนั้นมันดีกว่า
เข้าน้องโน้นเหรอ
ทั้งสอง
ชั้นสองพ่อ
หรือว่าเอาข้างล่างเอาเลยแม่
แต่จองแล้ว
จองแล้ว
ข้างล่าง
ไอ้ตรงนั้น
เจ้าต้องไปซื้อหน้าต่างมาแล้วล่ะ
ฮะ
เจ้าต้องไปซื้อหน้าต่างมา
หน้าต่างอีกแล้ว
ไม่อุดตรงนั้นเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่อุดเหรอ
อุดลูก
ทะลุประตูได้เลยแล้วหนึ่ง
ปิดติ๊บเลยลูก
สงสารมาน้อย
แต่มาน้อยไอ้แล้ว
ไม่น้อยหรอกใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วตอนไหนแล้ว
ปิดการจองเรียบร้อยนะ ชั้นสองปิดการจองแล้ว
เรียบร้อยก็ยังพ้น นอนบังเก้า
เมื่อกี้เห็นป้าว่าจะเป็นห้องสวีทนะครับ เสร็จน้ำมนต์จองแล้ว
จะเป็นห้องสวีทลูกชายเจ้า
ตั้งเล็กด้วย
ก็ขึ้นไปอีกแล้วเป็นชั้นสาม
เอาบันไดโค้งๆเหมือนสวนน้ำโค้งขึ้นหัว
เรียกปากอะไรเดี๋ยว
โอ้ยหนาวด้วยบัดนี้
มืดกันนู้เป็นคนทำนะเดี๋ยวมันโกรธ
โหชิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบ่าวบ้านนา
ผมบ่เห็นผมบ่เห็น
โอ
ผมมาเห็นผมมาเห็น
้
ลุงช่างบอกว่าแผ่นละ 2,000 เด้
เอ้าถามเมตรเท่าไหร่จำไม่ได้เมื่อกี้
อ
ไม่ได้บอก
หักหัก
3 เมตร 24
ไม่ได้
กว่านี่ก็ต้องได้ขึ้นบันได
ไม่ยัง
ต้องสวัสดี
เจ้ามาบอกคนเจ้าว่าเอิ้นชื่อข่อยเอาไหมคัด
ใครมีของมาให้
โอ้
เดี๋ยวได้ไหมหนึ่งสองสาม action เอซิด
ว่า
ที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อของให้เท่า
อีหยังล่ะ
คิดกันแดด
ว้าววันนี้คนเดียวแล้วว้า
เออ
ว
หนาวสิขาวพอดีนะ
สวัสดีเอาด้วยนะ
ไม่เข้าใจ
สวัสดีเอาด้วยนะ
ใส่หัวทั้งเทิงว่ะ ชุดกัน action มาเด้อนับหนึ่งสองสามแล้ว
จะเสียหลายรอบหลาย
คุณย่าต๋องใช่ไหม
อย่าตองอย่าตอง
ย่าต๋องนะคะนี่ให้แอซิดไปนะสองหลอด
โอ้ขอบคุณครับเอ้ยก็ได้อีกสองหลอดแล้ว
โอ้ย
ขาวบัดนี้ขาวเป็นขาว
จมโพดจมโพดจมจนจะไม่ไงแล้วสื่อไห้เนาะ
เอ้ยประวัติ
โธ่
ขอบคุณยาตองมากครับ
ก็สิบอกว่าทำงานกับลุงดำไม่ได้นะวันนี้น่ะว่ามีแดดจักหยดจักแสงเลยได้อมื้อนี้น่ะ
มันต้องบำรุงผิวเด้มันต้องทา
หุ่นขนาดนี้แล้วจะกินเสื้อหมูกระทะอีกเหรอ
กูบอกจะกินหมูกระทะวันเสาร์อ่ะ
นานๆทีครับนานๆที
นั่นที่สั่นวะ
ป้าไปชุดทำงานก่อนนะเสื้อล็อกในหนึ่ง
เนี่ยหัวควรทำงานเสือล็อกในปิดเอาไว้
เป็นงานทะลุเป้าของมึง
ทำงานทะลุเป้า ก็เลยปิดเอาไว้เอาเสือเข้าข้างใน
เดี๋ยวจะคิดหัวเว้ย
โคตรพ่อกันสุดเนาะจะไหนบ้างดู อ๋อ เฮ็ดงานจนอันนั้นทะลุเป้าอันนี้ทะลุยังนี่
สรุปเปล่า
บัดนี้ส่งมาไม่เด้อบัดนี้เบิดมาเด้อส่งเฮ็ดเวียกเด้อ
ส่งเฮ็ดเวียกเบิดแล้ว
ทุกคนเก่งมากเลย
ลมพัดวนขึ้นพ่อ ลงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนที่สกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมถิ่นที่จากมาก่อบ้านนา ภูผาเหล็กไฟจากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจไว้อยู่จำปากง ลมพัดแห่งหอนผักเครื่องเง จากโคกน้องนาลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน อยู่ทุกคนอาสาเปิดโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน พวกเขาทุกคนรัก สามัคคี พวก เขาทุกคนรักสามัคคี ลุงพลคนเถือกเขาผู้พา ที่น้องหา ผาแดงนางไอ ชัยยักษ์พลป้าแตนเคียงกาย จงสู้ต่อไปให้ถึงฝั่งฝัน จำปางโนนมาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นผู้ไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุเรือคำ ผู้ไทยสกลเด้อกุเรือคำ ลมพัด วนคือพ่อลุงพลคนสกลนครไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอก ไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัง บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคน มาเป็นเห็นใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุง พล ขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล เด้อเด้อเด้อ ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อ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  เด้อ เด้อ ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อเด้อ เด้อ เด้อ